สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะ ผมเบิร์ดนครปฐมมาแล้วนะครับ แล้ววันนี้ก็เอาใจสำหรับท่านใดที่ชอบพระผงเม็ดกระดุมนะครับผมนะ แล้วผมก็ไป ค้นมาจนแบบโอ้โหลึกสุดของกล่องนะครับ ไปได้นี่มาครับนี่อันนี้เก็บมันนานจนลืมว่าตัวเองเคยมีนะครับ เป็นหน้าทองคำนะครับนี่ครับเป็นหน้าทองคำหน้าทองคำสร้างไว้ ไม่เยอะนะ สมัยก่อนคือกรรมการก็ทำแจกกันเองนะครับนะอันนี้ต้องบอกก่อน นะครับนี่ครับ แต่ก็จะทำให้ดูพระดูคมชัดขึ้นมาเลยเห็นไหมนี่นะครับ นี่นะครับ ก็ หน้าอาจจะไม่สวยนะพี่การเวลาผ่านไปนะทองหลุดร่อนอะไรก็เป็นเรื่องปกตินะครับ อ่ะ วันนี้ผมมีแบ่งนะมี4องค์นะครับ เอาองค์ละ800 บาทนะครับนี่ไม่คุยเยอะเลยป่ะผมไม่กระดุม นะครับ เอาองค์ละ800นะครับ มีแค่4องค์นะครับ ใครชื่นชอบนะอันนี้คือเดิมๆ แต่จริงๆแล้วถ้าสมมติบ้านใครมีสีทองพี่เอาไปทาเถอะ ถ้าอยากทำแบบสวยๆนะครับ ก็ทาได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็ ไม่ได้ว่าอย่างนี้ถ้าเราไปใช้เองนะครับ อันนี้คือเขาได้ความเดิมนะครับ แต่ถามว่าสวยไหมก็ การเวลาพี่นะครับ กี่ปีอะไร นะครับ มันก็ไม่สวยเหมือนเดิมนะครับผมนะ แต่ก็ถลอกปอกเปิดก็มีนะครับหน้า คือเขาเรียกว่าสีมันหลุดล่อนนะครับ เนี่ย นะครับ สีมันก็หลุดล่อนตามกาลเวลานะครับ แต่ถ้าชอบก็ไม่เป็นไรนะ ผมก็บอกเลย FC หลายท่านนะว่าเฮ้ยพี่ถ้าพี่อยากได้แบบทองๆพี่ทาเองเลย สวยด้วยคมชัดถ้าเราไว้แขวนนะไม่ได้คิดอะไรมากมาย แต่ถ้าเราจะมาขายมันก็จะไม่เป็นผิวเดิมนะครับเนี่ยจะแจ้งไว้ นะครับ แล้วก็มีนี่ครับ อันนี้ผมขอออกตัวก่อนเลยนะ ไม่สวย แต่ถ้าใครแบบอยากได้ไว้เป็นพุทธคุณก็ คุ้ม นะ เอาไว้แขวนเป็นพุทธคุณ นี่นะครับนะ นี่ ดูดิมันจะ ผมพูดเลยมันไม่สวยนะครับเนี่ย แต่ถ้าเราเอาไว้แขวนพุทธคุณนะได้เลยนะเอาจริงนะขนาดพระสมเด็จเหลือแค่เศษเสี้ยวหน่อยๆก็ยังแขวนแบบ กันเลยนะเพราะถือเป็นสมเด็จ นะครับนะเพราะสมเด็จวัดระฆังวัด นะทางสมเด็จวัดระฆังอะไรเงี้ยเขาก็โอ้โหขนาดเสี้ยวๆนิดเดียวเขายังแขวนกันใช่ไหม อันนี้เต็มนะครับแค่ว่ามีโอ้โหแต่ก็ไม่น้อยนะครับรอย เนี่ยผมถึงแบบไม่อยากมาขายเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษเลยใครรับได้นะ เอาคนที่รับได้นะครับหรือจะเอาไว้เป็นมวลสารก็ได้เนาะนะครับเนี่ย ผมชัดเจนเลยนะไม่สวยผมบอกไม่สวยเลยนะครับนะถ้าสวยผมก็บอกสวยอย่างภาคภูมิใจนะครับนี่ นะ คือเอาไว้แขวนได้นะผมพูดแค่นี้นะครับ เอางี้ดีกว่าวันนี้ผมเอาคู่แหละเอาเป็นคู่เลยไหม แล้วแต่จะได้กันนะ หยิบสุ่มๆให้นะครับเนี่ย คู่ละ500 บาทอ่ะผมให้อย่างนี้พอดีกว่า ผมเอาคู่ละ500 บาทพอนะครับนี่ครับมีถ้าเป็นคู่1 2 3 4 5 6 7 8 คู่ นะเอาคู่ละ500ง่ายๆเลยนะครับแล้วก็เปิดโลก นี่ไปค้นมาได้2องค์พี่ดูความสวยแล้วกันนี่ เอาองค์ละ800นะครับแต่ความสวยนี่ผมให้สุดเลยนะสวยจริงนะครับนี่เดิมๆนี่เปิดโลกเนื้อทองแดงปี56วัดลางหมันนะครับสวยรุ่นนี้นะครับน่าบูชาเอาองค์ละ800 บาทนะครับ เสาห้าไปเจอมาองค์หนึ่งโหดีใจแต่กล่องผมมีแต่ผมดูกล่องให้นะแต่ผมมีแน่นอนกล่องเสาห้า นี่ค้นไปค้นมาเจอเสาห้ามาองค์หนึ่งนะครับนี่ นะไปเจอเสาห้ามาองค์หนึ่ง นะครับ พระเนี่ยถ้าดูนะมีรอยปัดอันนี้ผมแจ้งก่อนนะครับนี่ เห็นไหมเนี่ย มีรอยปัด นะครับนี่ฮะเป็นปลื้นนี่ แต่ถ้ามองรวมๆเนี่ยแต่ถ้าคนเล่นพระเป็นจะมองเห็นนะครับนี่ผมแจ้งเลยนะ เอางี้ดีกว่าผมเอาราคาพิเศษเอา 3,000 บาทพอ นะครับ 3,000 บาทนี่ครับนะ แล้วก็เศรษฐี90นะครับเนื้อทองแดงนะครับนี่ ปี55แล้วก็ฉลองศาลาการประเรียนวัดลังหมัน นะ ให้พิเศษเลยคู่เนี้ย เอา600 บาทพอนะครับ600 บาทมี2คู่นะครับ มีแค่2คู่นี่เอา600นะแล้วก็มี เศรษฐี90ทองแดงองค์หนึ่งนะครับเศษ นะ อันนี้เอา400พอนะครับ400 บาท นะ แล้วก็ได้ นี่นะครับ เป็นพระที่สวยมาก นะหลวงพ่อโสธรรุ่น ทองเหลือล้นนะครับวัดลางหมันนี่ครับ ที่ระลึกสร้างวิหารอายุยืนนะครับอายุ95 ปี นะครับหลวงปู่นี่ครับ เอาว่าสวยเลยแหละนะเป็นก้นสำริดนะครับนี่ ก้นสำริดนะครับ ด้านในก็จะเป็นเทียนชัยแล้วก็จะมีเกศาหลวงปู่ด้วยนะครับนี่สวยมาก พระพุทธโสธรนะครับหลวงปู่แพ้วอายุ95 ปี นี่มีหมายเลขนะ1641นะ วันนี้ผมให้ราคาพิเศษเลยนี่ นับถอยหลังใกล้ทำบุญบ้านขึ้นมาทุกวันแหละ27นี้ <laughs> มีราคาพิเศษให้ตลอด เอาองค์ละ700พอนี่ แต่ก่อนผมขาย1,500 อันนี้เราจะไม่พูดว่าขาดทุนหรือกำไร หรือว่าจะอะไรแต่แบ่งปันจริงๆนะครับตอบแทน FC ที่สนับสนุนกันอย่างยาวนานและผมมีแค่6องค์นะครับ เอาองค์ละ700 บาทนะครับพร้อมกล่องเดิมๆนี่ครับ อ่ะสุดท้ายนี่ครับพระนาคปกมา ใครที่ชื่นชอบนะครับเหรียญเล็กๆชุดทองคำ วัดลังหมันนะครับ8รอบอายุ96 ปีนะครับ8รอบนะครับปี62ชุดทองคำ นะสร้างแค่59ชุดนะครับอันนี้เอา 23,000 บาทนะครับครบชุดทองคำหนัก2 กรัมกว่าเลยนะครับผม นี่ 23,000 บาท จัดไป นะครับอ่ะวันนี้ก็เอาแค่นี้ละกันสั้นๆนะครับผมนะ ช่วงนี้ลงน้อยๆหน่อย <laughs> นะครับอันนี้ไหม นี่ทำบุญมาอันละ 2,000 นะครับนี่ครับล็อกเก็ต โอ้โหเป็นล็อกเก็ตพระราชมงคลเลยนะครับนี่ครับ นี่ฝังเพชรนะสวยงามรุ่นนี้เป็นที่ระลึกที่ควรที่จะมีบูชากันเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับโอ้ยทิม นะครับล็อกเก็ตหลวงปู่แพ้วนะครับ ปี57ปี67วัดลังหมันนะครับที่ระลึกนะครับ พัดยศเลื่อนสมณศักดิ์นะครับเป็นพระราชมงคลวชิราคม นะผมทำบุญมาองค์ละ 2,000 ผมเอาแค่1,000 เดียวพอ ผมเอาแค่1,000 เดียวพอ นะอันนี้ทำบุญมาเองเลย นะครับทำบุญมา5องค์นะครับนี่ นะเอา1,000 เดียวเอาองค์ละแค่ 1,000 นะครับอยากให้ FC แต่ก่อนมาขายองค์ละ 2,500 นะครับทำบุญมา 2,000 แต่วันนี้ผมให้ราคาพิเศษ ให้ราคาพิเศษเอา1,000 เดียวใครไวใครได้ใครไม่ทันไม่มีแล้วหมด หมดจริงๆนะหมดจริงๆนะครับผมนะ มีอะไรอีกไหม นะอ่ะนี่ได้มาองค์หนึ่ง นี่ครับ องค์นี้คือสุดจริงนะครับ นะองค์นี้คือสุดจริงนะครับนี่ครับเหรียญสัมพัตตีนะครับวัดลังหมันเนื้อทองสำริดนี่ครับเบอร์74เบอร์74พิเศษนะครับเป็นพิเศษเลยนะครับนี่ครับดูโค้ดดิ อันนี้เอา 5,000 บาทพอนะครับ 5,000 บาท นะครับ 5,000 บาท หมดแล้ว นะหมดแล้วน่าจะหมดแล้วแหละไม่มีอะไรแล้ว นะหมดอ่ะ ทุกรายการวันนี้ EP เบาๆผมให้พิเศษ ผมไปค้นเจอมาผมขอไว้ตั้งนมตั้งนานแล้ว ได้สายสิญจน์มงคลหลวงปู่ทุกหนึ่งรายการให้หนึ่งเส้น นี่นะครับได้สายสิญจน์มงคลหลวงปู่ นานมากนี่ คือพี่ดูถุงดินี่ ถุงผมนี่เก่ากึกเลยผมเก็บไว้โคตรนานเลยนะครับทุกรายการให้เป็นหนึ่งเส้นเลยนะครับเป็นสิริมงคล ได้แต่สิริมงคลหลวงปู่นะอันนี้ปลุกเสกจากหลวงปู่อีกครั้งหนึ่งแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ครับ ไม่มีอะไรพิเศษกว่านี้แล้ววันนี้ <laughs> ทุกทีเปิดเนื้อทองคำอะไรอย่างงี้ยังไม่มีให้เลยวันนี้ผมไปค้นเจอนะ นะครับนี่แบ่งให้นะแจกจ่ายกันไป นะครับเป็นที่ระลึกนะครับผมนะ เก็บไว้คนเดียวก็แขวนไม่ไหวนะครับผมนะนี่ครับวันนี้ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับท่านใดที่ชอบรายการไหนครับแคปรูปส่งมาทางบ้านเขียวได้เลยนะครับผมนะส่วนวันนี้ขอ สวัสดีครับ